ในการพับเอว ท่านี้นะครับเราจะไม่ห่อไหล่นะครับหรืองอหลังนะครับลักษณะหลังยังยืดตรงเหมือนกันนะเหมือนเดิมเหมือนท่าตรงเลยครับเราแค่พับตัวมาหน้าประมาณ30องศานะครับ ต่อไป ฝีพายทั้งหมด ทั้งหมดพัก พักก่อนเลยพักก่อน ฝีพายทั้งหมด กระตุกกระชากลงเลยนะแบบลงพับปึ๊บลงให้พร้อมเพรียงกันนะครับ ขออีกรอบครับฝีพายทั้งหมด ขอความแข็งแรงนะครับกระตุกกระชากให้เห็นเด่นชัด ฝีพายทั้งหมด พับ เริ่มแข็งแรงเริ่ม ทั้งหมด ทั้งหมด เรียบร้อยคง พับตัวมาหน้าอย่างเดียวนะครับที่เหลืออยู่ลักษณะท่าตรงเหมือนเดิมใช้การพับตัวข้างหน้าประมาณ30องศา นิ้วหัวมือจรดถึงกลางนิ้วตี นิ้วทั้งสี่ตั้งหรือช่วยขึ้นนะครับนิ้วหัวมือขนานกับ ตั้งฉากกับนิ้วสี่ สายตามองตรง ไม่ห่อไหล่ ฝีพาย ขึ้นมาแล้วการปฏิบัติคือนั่งที่ขอบประตู สายตามองตรงนิ้วทั้งห้าในชิดการวางบริเวณหน้าขาห่างจากหัวเข่าประมาณ1ฝ่ามือแน่นอน หัวเข่าและเท้า ห่างกันประมาณ1คืบไม่แบะหัวเข่าหรือหุบหัวเข่านะครับ สายตามองตรงไป ต่อไป เป็นท่าตรงเมื่อได้ยินคำสั่งว่าทั้งหมดตรงฝีพายก็กระตุกกระชากลำตัวขึ้นมายืดตรงนะครับแนว ต่อไปเป็นการปฏิบัติฝีพายทั้งหมด ต่อไปเป็นท่าพักนะครับไม่ได้คำสั่งว่าทั้งหมดพักให้ฝีพาย กระตุกกระชากหรือโน้มตัวลง ฝีพายทั้งหมด พับตัวลงนะครับให้เกิดความพร้อมเพรียงกันให้เห็นเด่นชัดนะครับฝีพายทั้งหมด ฝีพายทั้งหมด อีกรอบนะครับ ฝีพายทั้งหมด พายทั้งหมด พร้อม ขึ้นนั่งประจำที่นะครับ ฝีพาย ประจำที่ การนั่งเหมือนเดิมนะครับนั่งชิดออกตรงด้านนอก สายตามองตรงหลังไม่งอมือทั้งสองข้างวางบริเวณหน้าขา ห่างจากหัวเข่าประมาณ1ฝ่ามือนอนนะครับ นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน หลังไม่งอ เท้า ห่างกันประมาณ1 คืบนะครับนั่ง ให้ดีๆครับ โอเคนะครับต่อไปเป็นท่าตรงนะครับ เมื่อได้ยินคำสั่งว่าทั้งหมดตรงให้ฝีพายยืดลำตัว ขึ้นมาตั้งตรงนะครับพร้อมกับยืดอก ต่อไปเป็นการปฏิบัตินะครับ ฝีพายทั้งหมด กระตุกกระชากขึ้นมาเลยนะครับการกระตุกหน้าอกขึ้นมาลำตัวตั้งตรง สายตามองตรงไปข้างหน้านะครับไม่หันซ้ายหันขวา ลักษณะนี้ต่อไป เป็นท่าพักเมื่อได้ยินคำสั่งว่าทั้งหมดพักให้ฝีพายหย่อนลำตัวลงไม่งอหลังนะครับหย่อนลำตัวพักอิริยาบถไม่หันซ้ายหันขวาหรือคุยกันนะครับ ทั้งหมด พัก หย่อนลำตัวให้เห็นเด่นชัดเลยนะครับ